ทางนะคะ เป็นวิวข้างทางสวยมาก สวยดูควายเยอะแยะเลย มันจะมีคอกวัวคอกควายด้วยนะคะ ตรงเนี้ยเวลาพิษผ่านมาเขาจะทำแบบปลูกข้าว เราต้องรักษามาตรการโควิดไปก่อนใส่หน้ากากอนามัยถึงแม้ว่าตอนเนี้ยแม่ฮ่องสอนเนี่ยไม่พบผู้ติดเชื้อมาแล้วสิบวันแล้วนะคะ อืม ดีจังเลย อีกหน่อยพี่ๆก็คงมาเที่ยวแม่ฮ่องสอนได้แล้ว โอ้โห ตัวใหญ่มาก ตะโกนทำไม โอ้โห พี่ว่าบ้านแม่หลวงไอ้แม่ตัวใหญ่แล้ว เจอที่นี่ตัวใหญ่กว่าอีกนะคะเนี่ยดู โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน หาหาที่บนดอยไปปลูกบ้านก่อน หาเนื้อคู่ก่อน พามาอยู่บนดอยก่อน ให้ข้าวจะทองกระเทียม เห็นไหม สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ พิชอยู่ที่บ้านห้วยขานนะคะกำลังจะไปบ้านทบศอกก็คือหมู่บ้านของกะเหรี่ยงแดงนั่นเองนะคะ หมู่บ้านทบศอกเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่อยู่ติดในเมืองที่สุดแล้วนะคะ ที่เป็นกะเหรี่ยงแดง คือว่าหมู่บ้านทบศอกเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่ยังดำเนินวิถีชีวิตแบบชาวกะเหรี่ยงแดงอยู่นะคะ และจะไปกินวันนี้อยากกินข้าวเส้นนะคะข้าวเส้นของคนกะเหรี่ยงแดงนี่คนขายเขาก็เป็นป้าอายุเยอะแล้วนะคะเขาก็ขายเขาก็ขายข้าวเส้นที่เป็นในหมู่บ้านกะเหรี่ยงแล้วก็ข้าวเส้นของคนกะเหรี่ยงด้วย ตรงนี้วิวสวยมากเห็นควายเต็มหมดเลย <laughs> เป็นทุ่งนาทุ่งหญ้า อยู่ข้างทางนะคะ เป็นวิวข้างทางสวยมาก สวยดูควายเยอะแยะเลย มันจะมีคอกวัวคอกควายด้วยนะคะ ตรงเนี้ยเวลาพิษผ่านมาเขาจะทำแบบปลูกข้าวปลูกอะไรแบบข้าวขึ้นสวยมากนะคะ แต่ว่าตอนนี้คงไม่ใช่ฤดูมันนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาหลานไปชิมข้าวเส้นของคนกะเหรี่ยงแดง แล้วก็ไปดูวิถีชีวิตการเป็นอยู่ของคนบ้านทบศอก ของคนกะเหรี่ยงแดงที่พี่เคยไปงานต้นทีนะคะ เดี๋ยวพาพี่ๆไปดูต้นทีด้วย อืม ต้นทีก็คือต้นอีลูนะคะนะอีลูของภาษากะเหรี่ยงแดงก็คือต้นทีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันด้วยนะคะว่า ในเมื่อเขาทำพิธีเสร็จแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงเขายังตั้งไว้อยู่ไหม แล้วก็จะพาไปดูริมน้ำของทางบ้านทบบ้านทบศอกด้วยนะคะ ริมน้ำเนี่ยสวยมากเป็นแบบ ธรรมชาติจริงๆเดี๋ยวเราต้องไปดูกันค่ะ งั้นเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะคะ ตอนนี้ถึงที่หมู่บ้านทบศอกแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่จะพาไปที่ร้านข้าวเส้นที่บอกนะคะ เราต้องรักษามาตรการโควิดไปก่อนใส่หน้ากากอนามัยถึงแม้ว่าตอนนี้แม่ฮ่องสอนเนี่ยไม่พบผู้ติดเชื้อมาแล้วสิบวันแล้วนะคะ อืม ดีจังเลย อีกหน่อยพี่ๆก็คงมาเที่ยวแม่ฮ่องสอนได้แล้วไปไปกินข้าวเส้น บ้านยังเก่าอยู่เลยเนาะ เนี่ยถนนเขาก็ยังเป็นแบบว่า เออ ดีมีดินมีอะไรอยู่นะของสมัยก่อนเลย อืม ส่วนมากเขาจะทำเป็นบ้านแบบเป็นไม้อยู่เลยนะ ร้านข้าวเส้นอยู่ข้างหน้านะคะ เดี๋ยวไปถึงร้านกันร้านข้าวเส้นที่พีทบอกแล้วนะคะ เนี่ย พอกินแล้วมันก็จะเห็นวิว เห็นวิวของหมู่บ้านด้วยนะคะเนี่ย เนี่ยเขาก็จะทำเป็นถุงไว้นะคะ แล้วก็แกะใส่ถุงกินเองบริการตัวเองนะคะ นี่มีเครื่องปรุงเครื่องปรุงทุกอย่างเลยนะคะ แสดงว่าพี่ดามาช้าไปนะคะ มันเหลือสามถุงสุดท้ายนะ แต่ว่าเรามากินอ่ะสองถุง แก้ว แก้วน่ารักไหมคะ แก้วเป็นไม้ไผ่ พี่ชอบนะ อะไรที่มันแบบว่าทำจากมืออย่างเงี้ยค่ะ นี่เป็นแก้วไม้ไผ่ด้วย ร้านเขาแบบว่าเป็นแบบวิถีบ้านๆ พี่ไม่รู้ว่าทางที่ภาคกลางเขาเรียกว่าอะไรนะ น่าจะขนมจีนนะคะ แต่ทางนี้เรียกว่าข้าวเส้นนะคะ เรามาเอ็ดได้
เอองานขยบเคยเห็นหรอ
เรา ไม่ได้ นี่ ข้าวเส้น ดีอะกินแล้วก็ดูวิวไปด้วย เห็นไหมคะอันนี้คือวิวของทางบ้านทบศอกนะคะ เห็นริมดอยริมเขา ข้างบนก็จะเป็นเขื่อนนะคะ
นะ
อืมอร่อย กินมะนาวหน่อย สองถ้วยนะคะ ยี่สิบบาท ถ้วยละสิบบาท
โอ้นี่ผู้ประเทศเอง
ก็จะไม่ได้ค่ะ
เออดีที่เพลงนะที่เป็นหลัก
ก็จะ
นี่เห็นเลย
อ๋อ คนในหมู่บ้านนี้เขาก็จะกินหมากด้วยนะคะ อันนี้คือหมากที่ใช้กินกับใบพลูนะคะ นี่เขาก็จะตากไว้ หน้าบ้านนะคะ เป็นหมากแบบนี้เลย ยายพี่ก็ชอบกินนะแบบนี้ อืม ไม่แน่ใจนะคะว่า อ่า คนแก่ที่อยู่ทางภาคอื่นเขากินไหม แต่ว่าคนบนดอยกินนะคะ คนกะเหรี่ยงกิน นี่เขาตากไว้เยอะแยะเลย พี่ไม่แน่ใจว่าต้นเป็นแบบไหน เพราะพี่ก็ไม่เคยเห็นต้นนะ <laughs> พี่จะเห็นแต่เขาขาย อ่า ในตลาดนะคะ ก็จะเป็นเมล็ดข้างในมันเลยนะคะ ไก่จะมากินแล้ว โอ้ เป็นไก่ดำด้วยเนาะ ในหมู่บ้านทบสองนี่มีไก่ดำด้วยนะคะ ตอนแรกพี่นึกว่าเป็นส้ม ไม่ใช่นะคะ มาดูเป็นหมาก อืม หมากพลูแบบนี้เลย เนี่ยค่ะ เขาจะตากไว้แบบนี้เลย อืม ตากแดดให้มันแห้งนะคะ แล้วก็เอาไปกินกับใบพลู ตอนนี้พี่ก็จะพาไปดูน้ำตกนะคะ เนี่ยพอมาถึงนี่เห็นคอก คอกวัว คอกหมู คอกวัว คอกหมู เนี่ยคอกหมูของคนกะเหรี่ยงนี่เป็นแบบนี้ทุกที่เลยนะคะ โอ้โห ตัวใหญ่มาก ตะโกนทำไม โอ้โห พี่ว่าบ้านแม่หลวงไอ้แม่ตัวใหญ่แล้ว เจอที่นี่ตัวใหญ่กว่าอีกนะคะเนี่ยดู โอ้โห เอ้ยแล้ว ส่วนมากกะเหรี่ยงนี่เขาจะเลี้ยงหมูตัวอย่างนี้เราแม่มา ดูเจ็บดู ตัวใหญ่ไหม หัวชน แล้ว
เหมือนบ้านหมูอ้าแม่เลยไหม
เออเหมือนไหมเหมือนมากเหมือนบ้านแม่หลวงแม่เลยนะคะตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่ หมูอ้าแม่ตัวใหญ่กว่า
เหรอ
นี่มันแห้ง
เท่ากันเหรอเออมันแห้งหน่อยเนาะ น่าจะเป็นหมูเลี้ยงลูกด้วยนมอ่ะอืมมันก็เลยแบบ แต่ลูกมันไม่รู้ไปไหนหมดอ่ะ
ขายไหม
อีกคอกมันมีไหมโอ้อีกคอกนึง
ตัวใหญ่ ตัวเล็กนี่ลูกมันหรอ
มีอีกคอกนึงนะคะเนี่ย
ลูกมันลูก
เออเขาจะเป็นลูกมันนะคะ ว้าวตัวเล็ก เออเป็นลูกจริงๆด้วย ลูกแม่ไม่มีอะไรลูกกินเลย นี่ลูก ลูกหมูตัวเมื่อกี้นะคะ ถ้าจะหิวนะ ว่าไงลูก ไม่มีอะไรลูกกินค่ะ กินมือละกินมือละหิวหิวละ ไปดูน้ำตกกันดีกว่า เนี่ยวิถีชีวิตของคนกะเหรี่ยงก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมถ้าคอกหมูเขาก็จะมุงจาก มีเสียงแล้วนะเขาทำบ้านแล้วจะก่อสร้างบ้าน ร้อนแล้วเดี๋ยวเราลงไปน้ำตกกันนะคะตรงนี้ไม่มีผู้คนนะคะก็ถอดแมสได้อยากจะพูดให้มันได้ยินเสียงดังๆ
ว่าไม่มีคน
อืม นี่เป็นคอกหมูเหมือนกัน อ๋อนี่เป็นลูกหมูนะคะ นี่ นี่เป็นลูกหมูเหมือนกัน ดูดีดูธรรมชาติดีนะคะ อ่ะลงไปที่ริมน้ำกัน ร้อนมาก ลงไปได้ไหมคะ ฮะ อืม นี่ก็เป็นคอกหมูเหมือนกัน เลี้ยงหมูกับไก่ด้วยกันนะคะเป็นคอกแบบเนี้ย เท่ดีเนาะ
หมูมันมีข้างใน
อืมอืมชอบ หมูเลี้ยงง่าย ลงไปริมน้ำ อันนี้ก็เป็นน้ำของในหมู่บ้านนะคะ เนี่ยไหลมันเป็นสายเลย เนี่ยข้างๆก็จะเป็นเหมือนได้ยินเสียงเป็นเหมือนจะเป็นน้ำตกด้วยนะคะ แต่ไม่แน่ใจนะคะว่าลงทางไหนนี่ เป็นลำธารแบบนี้เดี๋ยวพี่ลงไปดูข้างล่างก่อนนะ นี่นะคะลงมาถึงก็จะเป็นน้ำตกเล็กๆแบบนี้เลยเย็นสบายมาก สวยอะสวยมากเลยค่ะ แล้วลงมาทางไหนวะ น้ำเย็นมากเลยอะ โอ้ผีเสื้อเออใช่ มีผีของผีเสื้อ ที่นี่ก็จะเป็นน้ำหล่อเลี้ยงของคนในหมู่บ้านเขาอาจจะมาซักผ้าอาบน้ำได้นะคะเนี่ยเป็นริมน้ำสวยมาก น้อยมากที่จะมีแม่น้ำแบบนี้ในหมู่บ้านนะคะ สวยมาก น้ำมันขุ่นเนาะ เป็นสบายอ่ะ ถ้าหาชุดแบบว่า location แบบนี้ต้องหาชุดกระเหรี่ยงแดงมาถ่ายจะสวยมากเลย เย็นสบาย น่าจะไหลมาทางนู้นนะคะ เย็นสบายมาก เย็นดีมานั่งริมน้ำ จะมาดูวิถีชีวิตของคนกะเหรี่ยงแดงกันนะคะ เนี่ยบ้านเขามาสัมผัสใกล้ๆนะคะ เมื่อกี้ก็ขออนุญาตเขาเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะเข้ามาดูกันค่ะ อืม บ้านเขายกสูงนะ แม่ติ๊ตี้นี่
เออแม่
อ่า นี่เห็นวิวเห็นวิวทั้งหมู่บ้านเลย
ผมมาใส่ได้ละกึ่งนะ
อ๋ออ๋อแต่บุ้ย
ได้ก็โอ้บ้านนะก็คือ
ค่ะอันนี้เจ้าเพียวเด
อาจจะทำใส่ข้อกันนะ
อ๋อนี่เป็นหน่อ หน่อใต้ดินแฮะหมา
มาแบบสู้
แม่สุอืมนี่เขาไปเก็บมานะคะก็อาจจะทำเป็นกับข้าวเป็นแกงของกะเหรี่ยงนะคะ เนี่ย เนี่ยเขาเอาครีไปเก็บมานะคะ <laughs> โอ้มันแค่กูตัวฮะ
กูตอนเต้กูเสือนะ
อยู่ใกล้ถนนไง
อ่าอยู่ใกล้ถนนก็เลยร้อนนะคะ
ร้อนดิ
แต่มันเห็นวิวหมดเลยอะสวยมาก อืม ดีอะปลูกบ้านแบบอยู่สองคนอดตื้อค่ะ
เอออดตื้อแบบ
อ๋ออะไรในผู้บ้า
เราแบบผู้
อ๋อ
ผู้ซิโซ
มุซิโซะลูกเลยมาอยู่กับลูกนะคะแล้วก็แฟน ฟินนะให้ได้อยู่แบบเนี้ย <laughs> ถ้ามีแฟนได้อยู่แบบนี้คงจะดี อันนั้นไฟฟ้าออกแพใช้มาโซลาร์เซลล์อะ
สิ่งนี้เหรอไม่ใช่เด้
มาไฟฟ้าค่ะมีนี่
อ๋อเออมาแบบแค่ซื้อไปกันเยอะแหละ
อ๋อนึกว่าแบบเป็นไฟเนี่ยเขาก็ต่อมานะคะนึกว่าใช้เป็นโซลาร์เซลล์ที่อีก ก็ยังอัน <coughs> พัฒนากว่าที่ห้วยผึ้ง
ที่อย่ามาไปโอ้พูดแบบตีซะ
อ๋อ เหมือนเป็นบ้านบนดอยนะริมดอย อันนี้ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
มา
ไม่ผักชีเหรอ
ไม่ได้มา
มาปจิ้วเลย
จิ้ว
ปะจิ้วเลย
จิ้วเออจิ้วเส
ปะจิ้วเสผักชีอ่ะไม่ผักชีนะคะ ไม่ให้ ที่ห้อยช้อนเท่มาก นี่เขาทำกับข้าวตรงนี้เลยนะคะ นี่ดูดีนะ บ้านหลังนี้ดูดี <laughs> แต่บุ้ยนี่อ๋อแต่บุ้ยอ่า บ้านเขาดูดีนะเนี่ย เขาไม่ลืมไม่ลืมวิถีกะเหรี่ยงนะอยู่เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนหาหาที่บนดอยไปปลูกบ้านก่อน หาเนื้อคู่ก่อนพามาอยู่บนดอยก่อน แค่ทอดกระทงกระเทียม เห็นไหมบ้านเขาอะมีวิวเห็นทั้งหมู่บ้านนะคะเนี่ยสวยมากเราไปดูต้นทีกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้พี่ก็จะพามาดูต้นทีนะคะ ก็จะมีทุกบ้านของกะเหรี่ยงแดงต้นทีเนี่ยเขาจะทำในประเพณีของสงกรานต์สงกรานต์ของคนกะเหรี่ยงแดงนะคะ ปีหนึ่งเท่ากับหนึ่งต้นเขาพี่เคยได้ยินตำนานมาว่าจะมีพ่อมีแม่มีลูกอะต้นพ่อต้นแม่แล้วก็ต้นของลูกนะคะเดี๋ยวพาไปดูกัน ตรงนี้เลยใกล้ๆเห็นวิวไหมสวยมากเห็นวิวชัดมากอันนี้ก็ทำพิธีเสร็จไปเมื่อเดือนที่แล้วนะคะเมื่อเมษานี่ต้นทีเป็นแบบนี้นะคะต้นทีซึ่งตำนานเรื่องเล่าเนี่ยก็อันพี่ๆถ้าพี่ๆได้ดูช่องพี่แน่นะคะก็จะเห็นอาตำนานเรื่องเล่ามาพอคร่าวๆนะคะแบบนี้นะคะสูงแบบนี้เลยคือถ้าเวลาไปตัดต้นทีมาเนี่ยเขาไม่ให้ผู้หญิงไปตัดนะคะจะเป็นผู้ชายเท่านั้นเป็นปีต่อปีนะคะปีไหนที่ทำไปแล้วก็อาจจะมีผุพังแล้วก็ล้มไปแล้วนะคะหาดูยากนะคะหาดูไม่ได้แล้วต้องที่แม่ฮ่องสอนนี่แหละค่ะที่ของชาวกะเหรี่ยงชนเผ่าของเรานะคะเห็นวิวสวยอันนี้เหมือนจะเป็นที่ยืนจุดชมวิวนะคะข้างบนน่ะจะเป็นเขื่อนนะคะข้างบนเนี่ยถ้าขี่รถไปตามเส้นทางนี้จะเป็นเขื่อนแต่ก็อ่ะพี่ด้าจะไม่ไปนะคะเพราะว่ามันสูงมากแทงน้ำอยู่นะมีแก้วทุกที่เลยอ่ะอ๋อมันน่าจะเป็นแท้งน้ำนะคะเนี่ยฮะเออเนี่ยถ้าเป็นบ้านกะเหรี่ยงอ่ะเห็นไหมคะมันจะมีลวดลายแบบนี้ที่พี่เคยไปที่บ้านห้วยผึ้งนะคะจะมีลวดลายแบบนี้รู้เลยว่าเป็นบ้านของกะเหรี่ยงนะคะที่นี่เป็นอะไรกับน้ำไม่รู้เห็นน้ำชอบเล่นน้ำสวยวิวสวยอันนี้ก็คือหมู่บ้านกะเหรี่ยงแดงที่อยู่ติดในเมืองแม่ฮ่องสอนที่สุดนะคะก็คือบ้านทุบศอกนั่นเองนะคะทุกคนเขาก็จะใช้ชีวิตวิถีชีวิตกันแบบคนกะเหรี่ยงนะคะก็จะมีการกินหมากกินพลูนะคะการทำพิธีอะไรแบบนี้แล้วก็หลายอย่างนะคะที่การแต่งตัวการใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านตามอ่าชีวิตประจำวันนะคะแดดเริ่มร่มแล้วกินอิ่มมากเลยอะมาเที่ยวที่นี่ไม่น่าเชื่อว่าข้าวเส้นแค่ถ้วยละสิบบาทนะคะได้เยอะมากกินอิ่มมากมียี่สิบบาทก็กินได้นะคะ ชาวบ้านเขาเดินลงมา <laughs> ค่ะยังไงพี่จะปิดคลิปก่อนนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้ลูกพีช Channel ด้วยนะคะพี่ๆขอบคุณนะคะที่เดินทางจนมาถึงจุดณจุดนี้นะคะก็อีกนิดเดียวก็จะ สามหมื่น sub แล้วก็ดีใจมากนะคะพีชก็พยายามที่จะทำให้มันดีไปเรื่อยๆนะคะพยายามที่จะนำเสนอชนเผ่าตัวเองบ้างนำเสนอตัวของพีชเองบ้างนำเสนออ่าธรรมชาติที่พีชอยู่นะคะคือแม่ฮ่องสอนเนี่ยมันเป็นธรรมชาติอยู่ตั้งแต่เกิดแล้วนะคะก็คงจะอยู่ไปจนตายแหละพีชว่าอยู่ที่นี่แหละค่ะไม่ไปไหนละ ต่อให้ไปก็คงไม่รอดที่จะกลับมานะคะก็อยู่ที่นี่ดีกว่า วิวสวยเนาะค่ะยังไงวันนี้จะขอตัวล่ำลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะนี่ไปก่อนสวัสดีค่ะ